สัปดาห์นี้ก่อนเลยนะครับ นะตัลบียะห์สัปดาห์นี้คือเกี่ยวกับอามานะห์นั่นเองนะครับเหมือนเอ่อทุกๆครั้งนะครับนักเรียนจะได้ยินนะครับการนะซีฮะห์ของอามานะห์เอ่อแปลว่าอะไรนะครับมันไม่ใช่คือการรับผิดชอบเพียงเท่านั้นนะครับแต่มันเป็นจรรยาจรรยาบรรณของชีวิตของเราเลยนะอ่ะนักเรียนไปอ่านดูอ่านได้เลยนะครับร็อบบี้ซิดนีอิลมันวัรซุกนีฟะมาร็อบบี้ซิดนีอิลมันวัรซุกนีฟะมาร็อบบี้ซิดนีอิลมันวัรซุกนีฟะมานะครับเอ่อแปลว่าโอ้พระผู้เป็นของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้นะครับให้กับฉันด้วยเถิดต่อไปเกี่ยวกับตัตบียะห์บทความของอามานะห์นะครับท่านรอซูลุลลอฮ์นะครับนักเรียนรอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับได้ทรงกล่าวไว้ว่าอ่ะเดี๋ยวขอนักเรียนหนึ่งคนนะครับในการอ่านภาษาไทยนะเดี๋ยวผมอ่านภาษาอาหรับให้นะครับเอาเป็นใครดีขอเป็นมุสลิมีนละกันเอ่อเอาเป็นนิติภูมิแล้วกันครับเดี๋ยวครูอ่านภาษาอาหรับก่อนละกันนะเดี๋ยวก็ให้เราอ่านภาษาไทยนะครับเอ่อฟะอิดาดุยตินอามานะฟันตะลิสากอละไกฟะอิดาอะตุฮานะครับเป็นคำถามนะครับ กอละอิดามุสซิดัตอัมรุอิลากอยริอะฮลิฮิฟันตะดิริสานะครับอันนี้คือคำตอบนั่นเองนะอ่ะนิติภูมิเชิญครับอันนี้ตันบิยะว่ายังไงเอ่ยความหมาย
เมื่อมีการละเลยในหน้าที่รับผิดชอบ ก็จงรอวันแห่งความพินาศ ซอฮาบะฮ์ถามว่า การละเลยในหน้าที่รับผิดชอบเป็นอย่างไรหรือ ท่านตอบว่า เมื่อมีการมอบหมายกิจการหรือหน้าที่รับผิดชอบใดๆแก่ผู้ที่ไม่เหมาะสม ก็จงรอแก่ ก็จงรอเวลาแห่งความพินาศ
อ่ามาชาอัลลอฮ์ครับ นะก็แน่นอนนะครับหน้าที่แล้วรับผิดชอบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่า ทำไม่สำเร็จก็จงรอวันแห่งความพินาศทำไม่สำเร็จกับไม่ได้ทำไม่เหมือนกันนะทำไม่สำเร็จก็คือนักเรียนละเลยนะครับไม่ได้ทำอาจจะเป็นเพราะลืมอาจจะเป็นเพราะติดอุซรหรือถ้าไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจนักเรียนก็อะไรเอ่ยก็ เขาเรียกว่ารอวันแห่งความพินาศแหละก็คือคนที่ไม่มีอามานะห์นะครับอ่ะหะดีษนี้ record ว่าเอ่อบันทึกนะครับโดยท่านอิหม่ามบุคอรีนั่นเองนะครับท่านอิหม่ามบุคอรีก็อะไรเอ่ยก็บันทึกจากสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้ทำการกล่าวไว้อ่ะต่อไปตับบิยะห์ไปแล้วนะครับ เข้าเนื้อเรื่องเนื้อหาบทเรียนนี้เลยนักเรียนเปิดไปหน้าที่หลังจากสงครามอัยลูตได้เลยครับที่เป็นชี้ชะตาของอิสลาม เปิดไปได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าหลังจากสงครามอัยลูตแล้วนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับกับเอ่อมุสลิมนั่นเองนะครับ นะแป๊บหนึ่ง อ่ะบทความจะอยู่ใครที่เอ่ออยู่ข้างนอกหรือว่าไม่สะดวกในการเปิดหนังสือหรือว่าหนังสือนะครับหาไม่เจอนักเรียนดูหน้าจอครูได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเอ่อขอเป็นนักเรียนหญิงหนึ่งคนขอเป็นจิรธิดาแล้วกันครับอ่านเนื้อหาบทเรียนนะครับแล้วก็เดี๋ยวครูจะบอกว่าส่วนไหนที่มีใจความสำคัญแล้วก็ให้นักเรียนติ๊กไว้ด้วยนะครับอ่ะจิรธิดาเริ่มได้เลยครับสิ่งที่สิ่งนี้เพื่อไอ้สิ่งนี้คืออะไรเอ่ยไอ้หกข้อนั้นนะหกข้อที่ที่ครูให้ทำงานในสัปดาห์ที่แล้วนะนะครับไอ้สิ่งนี้แหละมันคืออะไรเอ่ยอ่ะจิรธิดาอ่านเลยครับ
สิ่งนี้เพื่อที่จะฟื้นฟูระบบคอลิฟะฮ์ให้กลับมาเกิดขึ้นอีก คอลิฟะฮ์สัญลักษณ์จึงเป็นไปเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันของอิสลาม ซึ่งคนซึ่งคงดำเนินอยู่เช่นนั้นจนกระทั่งออตโตมันพิชิตอียิปต์ในปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อ่าโอเคนักเรียนแป๊บหนึ่งก่อนนะครับการอะไรเอ่ยการฟื้นฟูระบบคอลิฟะห์ให้เกิดขึ้นน่ะคือการที่จะทำให้อิสลามเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันถ้าหากว่าไม่มีคอลิฟะห์แต่มีผู้นำมันก็สามารถเป็นหนึ่งเดียวได้แต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะเอาระบบคอลิฟะห์มาเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรเอ่ยมันก็จะทำให้ระบบของอิสลามเนี่ยกลับมาได้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับเขาก็เลยทำแบบนี้เพื่อที่จะให้เออฟื้นฟูระบบคอลิฟะห์มาและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทำไปจนกระทั่งที่จะอะไรครับเพื่อความเป็นที่เขาเรียกว่าชี้ชะตาในความอิสลามนั่นเองนะอ่ะโอเคอ่านต่อได้เลยครับจิรธิดา
ความเกลียดชัง ความเกลียดชังของฮุลากูที่มีต่ออิสลามอาจสืบสาวมาจากการโน้มน้าวชักจูงของพวกคริสเตียนในบ้านเกิดของเขา
อืมต่อเลยครับ
จุด จุดจบของแบกแดดทำให้ทุกคนที่รู้เรื่องนี้ต้องตกใจและว้าวุ่น ตำราและต้นฉบับหนังสือถูกโยนลงไปในแม่น้ำไทกริสมากมาย มากขนาดที่ว่ากองสุ่มทับถมกันจนเกือบทำเป็นสะพานข้ามแม่น้ำได้
อ่านักเรียนครับเอ่อแม่น้ำไทกริสเหมือนที่ครูบอกว่าอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่อิรักนั่นเองมันเป็นอะไรเอ่ยจุดเชื่อมต่อของแบกแดดแน่นอนนะครับฮูลากูเนี่ยเขาได้ทำไมเอ่ยความเกลียดชังของฮูลากูที่มีต่ออิสลามเนี่ยทำไมครับโน้มน้าวชักจูงให้พวกคริสต์เลยทันทีเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนการที่อะไรเอ่ยการที่จะทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดสามารถเกลียดชังให้กับมุสลิมได้เนี่ยคือการโน้มน้าวและการที่จะทำให้คนหนึ่งคนใดสามารถที่จะเข้ามาเป็นมุสลิมได้ก็เกิดขึ้นจากการโน้มน้าวชักจูงเช่นเดียวกันอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนะจุดจบของแบกแดดจุดจบของแบกแดดคืออะไรเอ่ยแบกแดดก็คือเป็นราชวงศ์ของอับบาซียานั่นเองที่เราเคยเรียนมานะครับนะทำให้ทุกคนนะรู้สึกว่ามันวุ่นวายมากๆนะครับตำราหนังสือสิ่งที่เคยเป็นอะไรเอ่ยเออสืบค้นให้กับประชาชาติในยุคสมัยนั้นก็ถูกลงไปในแม่น้ำไทกริสแม่น้ำไทกริสเนี่ยคือแม่น้ำที่มีความมีการไหลผ่านจากการอะไรเอ่ยจากการบริหารงานของราชวงศ์อับบาซียานั่นเองนะครับมากจนกระทั่งที่ว่ามันมากขนาดไหนจนกระทั่งบอกว่าไอ้หนังสือทับกันทับกันจนกระทั่งสามารถเดินบนแม่น้ำได้ข้ามไปสะพานความมากของหนังสือนะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นอีกนะครับอ่ะจิรธิดาอ่านต่อเลยครับ
งานเกี่ยวกับวรรณกรรมที่มีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปีถูกทำลาย โรงเรียน หอสมุด และมัสยิดถูกเผาจนสิ้น
อืม
อีกสี่ปีต่อมา ในปี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ฮูลากูข่านเสียชีวิต เบิร์ก ข่านแห่งโกลเด้นฮอร์ด มองโกลฝูงชนแห่งความเฟื่องฟูได้รับแต่งตั้งให้สืบทอดตำแหน่งคานใหญ่แห่งคาราโกรัมต่อไป
อ่าคำว่าคานใหญ่ก็คืออะไรเอ่ยคานใหญ่ก็คือเป็นกษัตริย์นั่นเองนะครับเป็นสืบทอดเป็นกษัตริย์หรือว่าเป็นราชบัลลังก์นะครับเขาก็มีการสืบทอดกันต่อนะครับแต่นักเรียนความหมายคืออะไรเอ่ยสามปีต่อมาจากเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้านะครับหลังจากที่ฮูลากูคานเนี่ยนะครับเสียชีวิตแล้วนะคนนี้แหละเป็นคนฟื้นฟูเองนะครับเบิร์กคานแห่งโลกเนี่ยครับเบิร์กคานเนี่ยเป็นคนฟื้นฟูแล้วก็รับตำแหน่งในการสืบทอดให้เป็นคานใหญ่นั่นเองนะครับการเป็นคานใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นความสำคัญไหมสำคัญมากนะครับทัพประชาชนจะอยู่ดีกินดีอยู่ไม่ดีกินไม่ดีขึ้นอยู่กับคานใหญ่นี่แหละอยู่ว่ากษัตริย์นั่นเองนะครับมากกว่าเขาเรียกว่ามากกว่าผู้นำถ้าสมมติเป็นเป็นในยุคนี้ก็คือเอ่อกษัตริย์แต่ถ้าสมมติว่าเป็นปกติคานปกติก็จะเป็นผู้นำเช่นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นผู้นำแต่ถ้าสมมติว่าคานใหญ่เลยก็คือมากกว่านายกรัฐมนตรีก็คืออะไรเอ่ยมากกว่าประธานาธิบดีก็คือเป็นกษัตริย์นั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปครับขอเป็นนักเรียนอีกหนึ่งคนแล้วกันขอเป็นเจนจิราแล้วกันครับ
ไม่ใช่เบิร์กคานคนเดียวเท่านั้นที่เข้ารับอิสลาม แต่พร้อมกับเขานั้น บรรดาเจ้าหน้าที่และคนของเขาต่างก็เข้ารับอิสลาม แม้แต่บรรดาเจ้าชายที่ร่วมพิชิตแบกแดดมาด้วยกัน ต่างก็เข้ารับอิสลามแบบลับ ๆ ก่อนที่เบิร์กคานจะประกาศการเข้ารับอิสลามอย่างเปิดเผย
เออจะประกาศนะครับนะเราก็อ่านทำนองแบบเบอร์คาร์ดเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนจะเห็นได้เลยว่าการก็ทำไมเอ่ยเริ่มมีคนเข้ารับอิสลามแล้วนะครับนะแม้แต่เจ้าชายอะไรเอ่ยที่ร่วมพิชิตแบกแดดคือเคยอะไรเอ่ยเคยอยากยึดดินแดนแบกแดดมาเป็นของตัวเองนะครับเขาก็เข้ารับอิสลามนะครับนะก่อนที่เบิร์คานจะทำไมเอ่ยจะประกาศเข้ารับอิสลามอย่างเปิดเผยนั่นเองแต่หลังจากนั้นน่ะเขามีการประกาศเข้ารับอิสลามแบบเปิดเผยนะเพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นว่าเขาเนี่ยแหละมั่นใจกับอิสลามแล้วนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าลูกหลานของฮุลากุฮานเข้ารับอิสลามในเปอร์เซียได้เออเป็นยังไงบ้างนะครับอิบนุกะซีรเลยได้เขียนไว้ว่ายังไงอ่ะขอเป็นเจนจิราเหมือนเดิมครับอ่านสิ่งที่อิบนุกะซีรได้เขียนไว้
ลูกหลานของฮูลากูข่านและอิลข่านเข้ารับอิสลามในเปอร์เซีย
อืม
อิบนุกะซีรได้เขียนไว้ว่า ในปีนี้ ฮิจเราะห์ศักราชที่หกร้อยเก้าสิบสี่ คาซานหรือคอซาน เหลนของเจงกิสข่าน นั่งบัลลังก์และประกาศเข้ารับอิสลามกับอะมีร์เตาซันอย่างเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชน พร้อมกับเขา ตาตาร์เกือบทั้งหมดกลายมาเป็นมุสลิม มีคนบริ
อ่าพอแป๊บนึงก่อนนะครับนักเรียนดูไอ้คนเนี้ยคาซานคือชื่อคนนะครับเหลนของเจงกิสข่านนั่นเองเจเจเจงกิสข่านก็คืออะไรเอ่ยเป็นคนที่ทำไมครับเป็นคนที่นั่งบัลลังก์และก็ประกาศเข้ารับอิสลามถือว่าเป็นผู้นำในสมัยนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นะเข้าพร้อมกับใครเอ่ยอามิดเตาซันคำว่าอามิดคือผู้นำเตาซันก็คือเป็นหมู่บ้าน หรือว่าเป็นผู้นำในกลุ่มกลุ่มของเตาซันนั่นเองเขาเรียกว่าอามิดเตาซันนั่นเองนะครับแต่ชื่อเขาก็คือชื่ออามิดเตาซันเลยนะครับอย่างเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชนนะนักเรียนพร้อมกับอะไรเอ่ยตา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 เนี่ยก็คืออะไรเอ่ยตาตาก็คือคนที่เป็นอัครสาวกของเขานั่นเองนะครับนะตาตาคือคนที่เป็นอัครสาวกของเขานะก็กลายมาเป็นมุสลิมเลยเดี๋ยวมาดูว่าพอเขามากลายมาเป็นมุสลิมแล้วอ่ะเขาทำอะไรกับมุสลิมบ้างช่วยอะไรกับมุสลิมบ้างนะครับอ่ะเจติดาอ่านต่อได้เลยครับ
มีคนบริจาคทอง เงิน ไข่มุก ไปในการกุศล เนื่องในวันเปลี่ยนศาสนาของสุลต่าน สุลต่านได้เลือกมะห์มูดเป็นชื่อมุสลิมของเขา และร่วมละหมาดวันศุกร์ วัดหลายแห่งถูกทำลาย มีการเรียกเก็บญิซยะฮ์ ทรัพย์สินทรัพย์ที่ยึดมาถูกเก็บไว้ในกรุงแบกแดดและที่อื่น ๆ ถูกส่งไปยังเจ้าของที่แท้จริงของมันและจัดการด้วยความยุติธรรม
อ่ามาชาอัลลอฮ์ครับนักเรียนจดคำว่ายิซยะไปเลยยิซยะแปลว่าอะไรเอ่ยมีใครทราบบ้างมีใครทราบบ้างครับว่ายิซยะแปลว่าอะไรเอ่ยธนภูมิธนภูมิทราบไหมครับธนภูมิมายังเอ่ยธนพงศ์ธนพงศ์นาตาเซียยิซยะแปลว่าอะไรครับนาตาเซียทราบไหมเอ่ยยังอยู่ไหมนาตาเซียอ่ะเอ่อเจนจิลาเลยละกันยิซยะคืออะไรแปลว่าอะไรครับรู้ไหม
ภาษีไหมอาจารย์หรือเปล่า
คล้ายๆกับภาษีครับแต่ว่าไม่ถึงกับภาษีอ่ะคือจดเลยนะครับยิซยะแปลว่าค่าคุ้มครองนะครับคล้ายๆกับภาษีแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ภาษีนั่นเองเขาเรียกว่าค่าคุ้มครองนะครับยิซยะคือค่าคุ้มครองนะเป็นการจ่ายในรูปแบบที่ว่าเราอยู่และปลอดภัยคือเขาเรียกว่าค่าคุ้มครองสมมุติว่าเราไม่ใช่คนที่เอออยู่ในหมู่บ้านนี้แต่เรามาอยู่ในหมู่บ้านนี้เราก็จ่ายค่ายิซยะหรือว่าจ่ายไปเพื่อที่จะเป็นค่าคุ้มครองนั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปในบทความถัดมานะครับนักเรียนเดี๋ยวมาดูว่าเออเกิดอะไรขึ้นอีกนะครับอ่ะบทความสุดท้ายแล้วนิดเดียวจะจบแล้วนาตาเซียครับขอเชิญนาตาเซียเลยทีนี้นาตาเซียอยู่หรือเปล่าเอ่ย
อยู่ค่ะ
อ่าอ่านเลยครับอันเจ้าโต้
อันเจาโต้ผู้เป็นพี่น้องของคอซาน กับลูกลูกของเขาเข้ารับอิสลาม พวกที่ไม่ใช่มุสลิมถูกสัญญาว่าจะได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่ และพวกเขาต้องจ่ายยิซะฮ์
อืม ยิซยะ
เอ้ย ยิซยะฮ์
ยิซยะแปลว่าอะไรลูกเมื่อกี้ครูได้บอกไว้จำได้ไหมเอ่ย
เป็น ค่าค่าคุ้มครองค่ะ
เออยิซยะคือค่าคุ้มครองนะอ่ะต่อไปครับ
เป็นการตอบแทนด้วยเหตุผลนี้ เขาจึงกลายเป็นความรับผิดชอบของรัฐอิสลาม
อ่าถูกต้องครับต่อไป
อนันดา เหลนอีกคนหนึ่งของกุบไลคาน เปลี่ยนศาสนามาเข้ารับอิสลาม เจ้าเมืองคนแรกของ
อืม
คัส คัส
คัสการ์
คัส คัสการ์
คัสการ์อ่ะโอเคต่อเลยครับคัสการ์นะจำชื่อนี้ไว้ดีนะครับ
เข้ารับอิ
อืมต่อเลยครับ
เข้ารับอิสลามกับรอ รอ รอชิดุ รอชิ รอชิดุดดีน นักปราชญ์มุสลิมจากเมืองบุคอ บุคอ บุคอรอ
อ่าก็คืออิบนุกะซีรนี่แหละก็คือเป็นนักปราชญ์มุสลิมจากเมืองบุคอรอชื่อว่าอิบนุกะซีรนั่นเองนะครับนะอิบนุกะซีรเนี่ยนักเรียนเขาก็ได้ออกหนังสือหนังสือปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าเราไปเรียนในระดับปริญญาตรีในรูปแบบของศาสนาอิสลามหรือว่าอุซูลุดดีนหรือชาริอะห์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนักเรียนจะต้องเจอนะครับวิชาตัฟซีรอิบนุกะซีรเขียนวิชานู้นของอิบนุกะซีรนี่แหละเขาเป็นนักปราชญ์มุสลิมนะครับนะจากเมืองไหนเมืองบุคอรอนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปไปจะเซียอ่านเลยต่อเลยครับการเปลี่ยนศาสนานี้ทำให้อะไรบ้าง
การเปลี่ยนศาสนานี้ทำให้อิสลามแพร่กระจายในบุคอรอ ส ส สมัร สมาร์กาน
อืม อืม
และในมองโกล
อ่าโอเคพอนะครับ Golden Heart ก็คือเป็นเขตอาณาเขตของมองโกลที่มันอะไรเอ่ยทำให้ศาสนาอิสลามเนี่ยแพร่กระจายไปนั่นเองนะครับนะไม่ใช่ทั่วมองโกลเลยนะแต่แค่เป็นแค่ช่วงไหนเอ่ย Golden Heart แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเอ่อไว้สัปดาห์หน้านะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมีการลุกลามจากของพวกมองโกลเดี๋ยวมาดูว่าการที่เขาได้รับการที่ยอมรับศาสนาอิสลามแล้วหรือว่าเข้ารับศาสนาอิสลามแล้วเนี่ยคนต่างๆในกลุ่มนั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้ารับศาสนาอิสลามด้วยได้หรือไม่แน่นอนนักเรียนอะไรก็ทำแต่อะไรก็ตามแต่บุคคลที่เป็นผู้นำเข้ารับประชาชนย่อมอะไรเอ่ยย่อมเห็นแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นเราเป็นอะไรเอ่ยเราเป็นพ่อแม่เนี่ยเราก็อาจจะอะไรเอ่ยเราก็อาจจะเข้ารับโดยอิสลามโดยการที่มีพ่อแม่เป็นมุสลิมอยู่แล้วนะบางทีเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจในการเข้าศาสนาอิสลามก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะแต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะเราเกิดมาอิสลามเพราะว่าอะไรเพราะพ่อแม่เราเป็นอิสลามนะครับแต่ถ้าสมมติว่าจะอยู่ว่าเฮ้ยคนคนนี้สนใจอิสลามจริงๆอ่ะก็จะเป็นแบบว่าเข้ารับศาสนาอิสลามนั่นเองนะมันจะต่างกันระดับนี้แต่ถามว่าเราอยู่ในกลุ่มอิสลามดีไหมดีอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคในวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเอ่อวันนี้เมื่อวานเนื่องจากว่าครูได้รวมคะแนนนักเรียนแล้วนะแต่ว่ามีนักเรียนบางคนที่ยังไม่ได้ส่งเพราะว่าเนื่องจากซีซ่ามีปัญหาใช่ไหมวันนี้นะครับให้นักเรียนนะที่ยังไม่ได้สอบกลางภาคนะครับเข้าไปทำการสอบกลางภาคให้เรียบร้อยและนักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งงานอะไรก็แล้วแต่อยู่ในซีซ่าเนี่ยให้ไปส่งในซีซ่าให้เรียบร้อยวันนี้ครูจะอะไรเอ่ยครูจะอนาล็อกแล้วนะครับก็คือจะรวมออกมาหมดเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วให้นักเรียนนะครับอย่าลืมใครสงสัยตรงไหนให้ทักมาหาครูส่วนตัวได้เลยนะครับอ่ะโอเควันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านอะไรแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามีใบงานให้ทำหนึ่งชิ้นนะครับนักเรียนอย่าขาดละกันโอเคดูอาร์ที่ประชุมครับซุบฮานะกัลลอฮุมะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอัสตัฆฟิรุกวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ